ช่วงสาระน่ารู้ ชุดรู้รักสำนวนไทย ตอนยาหม้อใหญ่ โต๊ะนั่งในสวนของคณะ
เฮ้ย
กลุ้มใจเลยเหรอครับชะเอม
ก็ยาหม้อใหญ่สำหรับการสอบกลางภาคครั้งนี้นะสิคะ
ถ้าให้ทายขอทายว่าวิชาภาษาอังกฤษ
วิตายถูกเพลงเลยค่ะ พี่แก่นนั่งทางในได้เหรอคะเนี่ย
<laughs> บังเอิญว่าวิชาเนี้ยก็ยาหม้อใหญ่ของพี่เหมือนกันนะสิ
แต่ว่ายาหม้อใหญ่เนี่ยก็เปรียบกับสิ่งที่มีประโยชน์ถึงแม้ว่าจะน่าเบื่อมากก็ตามไม่ใช่เหรอครับ
เพราะถึงแม้ว่ายาหม้อมักจะมีรสฝาดหรือขม แต่ก็จำใจกิน เพราะว่าเป็นประโยชน์ในการบำบัดโรคใช่ไหมล่ะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราตั้งใจอ่านหนังสือกันดีกว่า เผื่อว่ายาจะได้ไม่ขมมากไงล่ะ
ได้เลยค่ะ สู้สู้ <laughs>
<laughs>